เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ คือจุดที่น่าจะมีอะไรบางอย่าง เฮ้ยโห โหเราเจอแล้วคน สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สวนหลังบ้านของเรานะครับนี่ และวันนี้ผมจะใช้เครื่องตรวจจับโลหะอันนี้แหละทุกคนดูครับนี่ ผมใช้เครื่องตรวจจับโลหะอันนี้ทำการสแกนหาวัตถุโลหะ น่าจะเป็นเงินเป็นทองก็ได้นะที่ย่างผมเนี่ยอาจจะฝังไว้หลังบ้านก็เป็นได้นะไปเดี๋ยวเราไปสแกนหาก่อนทุกคนไปครับ ไปครับ นี่ คนเราเจอแล้วครับ ทุกคน ผมว่ามันต้องใช่แน่ๆ เปล่า ไหนวะ อะไรอยู่ใต้นี้ เราเจอแล้วคน ตรงนี้แหละครับ คน เขาบอกว่าตรงนี้นะครับ คือจุดที่น่าจะมีอะไรบางอย่าง เฮ้ยโห โหเราเจอแล้วคน วัตถุโลหะ น่าจะเป็นเงินเป็นทองก็ได้นะที่ย่างผมเนี่ยอาจจะฝังไว้หลังบ้านก็เป็นได้นะ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้ย ฝาM100หรือเปล่า ปวดกระบาลอะไรแบบนี้ โอ้โหทุกคนดู โอ้โหสมบัติ นะมันเหลืออีกหลายพื้นที่ที่เราต้องสำรวจนะครับแต่วันนี้ต้องไปก่อนละ ว่าตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับทุกคน ไป เดี๋ยวไว้ดูก่อน เดี๋ยวไปหากันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ